สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมอยู่ที่ Top Power ชลบุรีบางแสนนะครับเจ้า Triton ของผมนะครับมาแต่งแล้วได้ฤกษ์สักทีหลังจากไม่ว่างเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปคุยกับพี่เอด้วยนะครับว่าผมเนี่ยเลือกล้อลายไหนเอาไว้แล้วล้อยี่ห้ออะไรยางอะไรนะครับมาใส่ Triton คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพอ ใส่แล้วแต่งแล้ว หน้าตาออกมาเป็นอย่างไรสไตล์ไหนนะครับนี่พี่เอครับสวัสดีครับเราเรียวๆเลยครับพี่นี่ฝากติดไมค์ด้วยครับพี่
ได้เหน็บเอาเลย
อ่านี่ครับขออนุญาตครับพี่
อืม
อ่าคนนี้เลยครับเลือกแม็กให้ผมครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้พี่เอเล่าให้ฟังด้วยว่าแบบที่ Top Power มีอะไรให้เลือกบ้างแต่วันนี้เดี๋ยว
อ่าได้
รบกวนด้วยพี่
ได้ครับจริงๆนะพี่แปลกใจมากเลยอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่เอครับผมอยากได้ล้อได้ยางพี่ก็อ้าวอะไรวะเฮ้ยอยู่ๆเอาล้อยางใส่คันไหนนะเออก็ขอบคุณน้องเบิร์ดด้วยนะเพราะว่าก็รู้จักกันสักระยะหนึ่งแล้วเนาะทั้งรีวิวช่วงล่างอะไรหลายๆหลายๆอย่างแล้วก็พี่ก็ได้ติดตามของคุณเบิร์ดมาเยอะนะครับแล้วก็นี่ต้องขอขอบพระคุณมากเลยที่ให้เกียรติเอารถเนี่ยเอามาแต่งกับเราแล้วก็ได้เลือกล้อเลือกยางก็พยายามจะเอาล้อที่มาตรฐานเกรดดีแล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับรูปทรงรถ
ใช่ ใช่
นับณปัจจุบันนี้เลยสำหรับมิซูตัวล่าสุดนี้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันดูว่าล้อตัวไหนกับยางตัวไหนเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
รับรองว่าถูกใจคุณเบิร์ตแน่นอน ยาง Bridgestone Dueler พวกนี้มันขึ้นชื่อเรื่องเป็นยาง โอ อี เอ็ม แล้วก็เป็นยางที่อยู่ในเกรดกลางๆที่คนใช้ทั่วไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสำหรับคนพิเศษอย่างเบิร์ดนี่ก็ต้องโดนยางตัวพิเศษไปหน่อย
ใช่ ครับพี่
<laughs> จะได้
เดี๋ยวจะได้มีเรื่องพูด
เจ็บ เจ็บแล้วจะได้จบไงเออแล้วส่วนเรามาดูสเปคล้อกันว่าเอ๊ะทำไมล้อเดิมๆเนี่ยทำไมคุณเบิร์ตอยากเปลี่ยนแล้วการเปลี่ยนล้อเนี่ยมันจะมันดีอย่างไร
อืมอืมอืม
เมื่อเทียบกับล้อเดิมอันดับแรกเคยหนึ่งเราได้หน้าล้อที่กว้างขึ้น
ครับ
สองคือระยะออฟเซ็ตที่จะเต็มซุ้มล้อมากขึ้นเหมือนกับเป็นการขยายฐานล้อ
อ่าฮะ ครับ
ขยายฐานล้อเพื่อหนึ่งในการยึดเกาะถนน
ครับ
การระบายความร้อนจากยางจากระบบเบรกออกมาที่ล้อมันก็ระบายได้เร็วกว่า
เฮ้ยอันนี้เรื่องนี้เรื่อ่งใหม่ผมไม่เคยรู้มาก่อน
อาใช่ ใช่ครับการระบายความร้อนได้เร็วกว่าด้วยนะครับขยายฐานล้อได้เกาะถนนมากขึ้นเพียงแต่ว่าเราต้องการให้รถมันดุเนี่ย เราก็เลยไม่อยากใส่ยางไฮเวย์ให้
อ่า
อ่ามันจะดูแบบแหมรถล้อดุยางติ๋มมันก็ไม่เข้ากันไง
คือสไตล์รถเขาแบบอ่าบางคนบอกไม่ชอบหน้าตาไททันมันน่ะผมก็เลยแบบเอานี่มาลองแต่งให้มันดูดุไปเลย
มิซูบิชิ ต้องมองนานๆเขาจะออกแบบแบบล้ำถ้าส่วนตัวพี่นะถามว่าเขาออกแบบเวอร์ชันมาตั้งแต่ไททันตัวแรกคนอาจจะมองว่าโอ๊ยออกแบบมาทำไมมันรูปทรงมันล้ำมากอ่าแต่ณตัวเนี้ยตัวเก่าแล้วกันไฟก็ไฟจะเล็กๆพี่ชอบเรียกรถหมวย
ครับ ใช่ครับ อ
คือตามันืตีอ่าแต่ตัวเนี้ยก็คือถ้าถามพี่นะรูปทรงก็ถ้ามองกันจริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงมันจะออกทางอเมริกันสไตล์นะเพราะว่า
ม อ่า
มีสันมีเหลี่ยมฮะ curve เป็นเส้นตัดสันเหลี่ยมเนี่ยคนไทยหรือโซนเอเชียอาจจะยังไม่ค่อยชินกับรูปทรงรถแบบนี้นะครับแต่รูปทรงรถเขาจริงๆแล้วเนี่ยต้องให้มองนานๆฮะแล้วก็
อืม
สังเกตคิ้วปกติโดยทั่วไปอะคิ้วคิ้วเนี่ยพวก fender พวกนี้บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นแบบโค้งแต่ถ้าเป็นสไตล์อเมริกัน
ต้องเหลี่ยมอะครับ
เหลี่ยมอ่ามันจะเป็นตัว U เหลี่ยมอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกทางค่าย จี เอ็ม ซี หรือ Chevrolet Silverado พวกเนี่ยเขาจะเป็นคิ้วแบบเหลี่ยมซึ่งจริงๆแล้วพี่ว่าทางมิตซูบิชิเขาก็มองมองถึงอนาคตระยะยาวนะว่าเอ้ยการออกแบบดีไซน์รถต้องล้ำ
ครับผม อืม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 
ล้ำไปข้างหน้า ล้ำไปข้างหน้าอ่าหน้าตาอาจจะคนไทยมองแรกๆอาจจะยังรับไม่ได้แต่ด้วยความความเป็นสันเหลี่ยมและความทู่มนของเขาเนี่ยถ้าถามพี่มันก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวมันเอง
อื ม อืม
แล้วรูปทรงก็แต่งให้ดุได้โดยเนี่ยรถของคุณเบิร์ตเนี่ยจะเป็นคันแรกที่ว่า แต่งให้หล่อดุออกสไตล์แนว cross country อ่าเนี่ยอ่ะมาพูดถึงกันเรื่องล้อต่อล้อเดิมเนี่ยระยะนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูมันเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ความกว้างมันอยู่ประมาณ
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดจุดห้า นะฮะแล้วจะเป็นออฟเซ็ตบวกประมาณสามสิบ
อืม
นะครับตัวนี้ผลิตโดยโรงงานในเมืองไทยนี่แหละฮะโดยโรงงานเอ็นไก่นะครับในโรงงานเมืองไทยถามว่าล้อตัวเดิมโอเคไหมโอเคทำสีดำมาเป็นแบบคล้ายๆเป็นเทาหรือดำ
ไก่
gloss เนี่ยก็สวยเพียงแต่ว่าเมื่อมองในรถแล้วเนี่ยล้อมันแคบอาจจะดูขารีบๆเพราะนั้นอยากให้ดูเต็มนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูล้อกันว่าล้อคุณเบิร์ตเป็นยังไงบ้างเนาะมาเทียบกันตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าตัว ถ้าเป็น Triton ตัว standard ไม่ใช่ Athlete มันไม่มีซุ้มมันก็จะพอดีกับล้อ standard
ไม่มีตัวนี้ใช่ไหมใช่
แต่พอมีซุ้มปุ๊บ
มีซุ้มปุ๊บขามันดูรีบ
ใช่
มันจะไม่ค่อยเข้ากันส่วนเรื่องช่วงล่างก็หายห่วงนะเขาเขาก็ไม่ได้โปรโมทว่าอะไรมากมายนะช่วงล่างเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยแหนบสองชั้นบวกหนึ่งก็เป็นแหนบสองบวกหนึ่งก็ถือว่าช่วงล่างก็ให้ความนุ่มนวลแล้วก็เกาะถนนในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าสำหรับรถคุณเบิร์ตคันนี้เดี๋ยวระยะยาวเราก็ต้องมารอดูกันก่อนว่าจะเปลี่ยนช่วงล่างตัวไหนใส่กันอ่าอัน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 นี้อันนี้เดี๋ยวต้องรอ
ใช่ใช่ครับ นุ่มนวล ขายของขายของ เพราะอันนี้คือให้ดูก่อนว่า standard นะจัดเซตไซส์ล้อไซส์ยางแบบนี้โอเคเปล่าเผื่อใครแบบว่าไม่อยากไปทำอะไรเยอะแต่ว่าอยากได้แบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ step แรกก็คือเอาล้อยางก่อนนะเอาเอาหล่อตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องช่วงล่าง
อ่า
เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมกัน
ได้เลยครับพี่เอ
ขอดูช่วงล่างด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ช่วงล่างอันนี้ ถ้าถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากซึ่งจริงๆมิตซูบิชิเนี่ยหรือการเปลี่ยน develop ไอ้พวกช่วงล่างเชสซีต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่เรื่องใหญ่สำหรับการ
ครับ
develop รถ
อืม
มารุ่นรุ่นหนึ่งนะฮะแต่มิตซูตัวนี้พี่สังเกตหนึ่งอันดับแรกคอม้าเป็นคอม้าทรงยาว
อืมครับผม
คอม้ายาวนะฮะจุดยึดเหล็กกันโคลงใหม่อ่าโช้คอัพออกแบบ stroke ยาวขึ้นนะฮะเนี่ยมีข้อต่อโช้คเรียบร้อยเลย
อืมอืมอืม
ดีไซน์มาใหม่หมดเลยเพราะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามิตซูบิชิตัวใหม่เนี่ยออกแบบดีไซน์ใหม่เนี่ยการเกาะถนนมีมากขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็ล้ำยุคไปอนาคตเหมือนที่พี่บอกทั้งรูปทรงแล้วก็ช่วงล่างด้วยตัวนี้
อืมอืมอืมแชสซีใหญ่กว่าเดิม
เชสซีใหญ่ด้วยโครงสร้างบึกนะ
ของเดิมเล็ก
โครงสร้างนี่บึกมากเลยกันโคลงนี่เส้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่ามิลเลยตัวนี้
อืมใหญ่บึ้บเลย
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่จุดยึดใหม่หมดเลยยึดที่คอม้าดีไซน์ก็จะคล้ายๆกันนะฮะถ้าเราดูค่ายอื่นๆเนี่ยจะเป็นปีกนกบนคอม้ายาวจุดยึดปลายลูกหมากกันโคลง sway bar link เนี่ยเข้าไปที่คอม้านะฮะก็ดีไซน์รถรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบประมาณนี้ทั้งหมดแล้วนะครับสวยฮะจริงๆนะสวย
ปีกนกล่างกว้างบึ้บเลย
ใช่กว้างมาก
ผมก็เพิ่งผมเพิ่งได้ถอดล้อวันนี้แหละพี่
อ๋อต้นนะครับ ปีกนกใหญ่ครับใหญ่กว่าจุด bump stop ข้างล่างก็รับ มากขึ้นครับ
อืม ตัวนี้ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเป็น Athlete
อืม
อ๋อพี่เอ
ลองขับแล้วอ่ะเป็นยังไง
ของผมอ่ะไอตอนไป test อ่ะก็ปกติแต่ว่าตอนผมออกเองเนี่ยผมว่ามันมันกิน ปล่อยรถตรงๆถนนเรียบๆแล้ว
อ๋อศูนย์ล้อใช่ไหมครับ
ลงไปทางนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรบกวนพี่เอด้วยครับ
อ่าไหลไหลซ้ายได้ครับ
เพราะว่าไปศูนย์มาหลายรอบแล้วไม่หายสองรอบแล้ว
เหรอโอเคเดี๋ยวจัดให้ครับในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนตั้งศูนย์ล้ออยู่เดี๋ยวผมดูให้ครับจบครับคันนี้แน่นอนดูให้จบ
แล้ว เรื่องนี้เลยแล้วก็บางทีศูนย์น่ะเราอ่าศูนย์ในกรุงเทพพี่ถนนน่ะพอเราไปลองกับช่างไหมมันไม่มีถนนรถมันติด
อ๋อ
แล้วก็ถนนไม่เรียบอย่างบางทีต้องต้องมาแบบอย่างเงี้ยครับ
ระยะมันสั้น ครับ
ชานเมืองชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันจะมีถนนซอยนะฮะมันจะมีถนนที่เป็นฝาท่อเป็นลูกระนาดเป็นหลุมพวกนี้เราสามารถ
มีถนนให้ลอง
test ได้แล้วก็ จะดูเรื่องศูนย์ล้อให้นะครับ
ครับผม
ศูนย์ล้อให้เพราะว่าอันนี้ยังไม่กี่พันกิโลเมตรเองซึ่งจริงๆแล้วจริงๆถ้าถามเนี่ย ศูนย์ล้อจากโรงงานถามว่าเขาตั้งมาไหมเขาตั้งมาแต่ตั้งมาคร่าวๆในระดับหนึ่ง
อืมครับผม
คร่าวๆในระดับหนึ่งเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ
แต่ว่ารถอาจจะมีดึงซ้ายดึงขวาตามสภาพถนนก็เป็นได้แต่ว่า
อืม
เราจะมาแก้ให้มันเป๊ะได้แก้ให้มันเป๊ะได้ครับ
ได้ครับ มาด้วยเรื่องนี้เลยพี่สำคัญมากเพราะอะไรไหมบางคนบอกว่าเอ๊ะมันต้องมันเมื่อย มันดึงข้างนึง
ใช่
เราเหมือนเรารถขับขืนพวงมาลัยตลอดเวลาล้อที่เลือกนะครับเป็น
อ้าวแน็กแน็ก
Black Rhino นะครับตอนแรก
นั่งนั่งแล้วขันให้ดี
พี่เอเนี่ยเลือกให้ครับแต่ผมอะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่า ไม่เคยไม่ค่อยเคยเห็นคนไทยใช้โจทย์ที่บอกกับพี่เอไปก่อนหน้าเนี่ยคือผมอะขอดุขอออฟโรดแบบแรลลี่หน่อย
ได้งัดไหมครับ
นะครับจริงๆไปเห็นล้อยี่ห้อหนึ่งที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันไม่มีใครขายไงสุดท้ายพี่เอมาให้เลือกนะครับสองลายจบเป็นลายนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะอีกตัวหนึ่ง Black Rhino เหมือนกันคนละลายแต่ว่า ดุมล้อมันอ่ะมันเป็นแค่อักษร Black อ่ะ Black Rhino เป็นชื่อ แต่ผมต้องการโลโก้ที่เป็นแรด นะฮะเรามันผู้ชายแรดๆเนี่ยเราต้องแบบว่าใช้ล้อแรดๆหน่อย <laughs> นะฮะแล้วก็เพิ่งไปแบบเพิ่งไปแอฟริกาใต้มา
ทีนี้พี่ถามก่อนจะเอาตัวหนังสือขาวตัวหนังสือดำ
พี่เอว่าไงช่วยตัดสินใจหน่อยถ้าดำก็สไตล์อเมริกาเลยเดี๋ยวนี้เขากำลังเทรน
ดำก็ใส่เน้นเน้นดำดำดิบๆแต่ว่าต้องการจะโชว์โลโก้โฆษณาแบรนด์ให้เขาก็เน้นเป็น บี เอฟ ก็เน้นตัวขาว
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่แต่ถ้าชอบแบบดำดำดุๆก็ใส่พลิกได้เดี๋ยวพี่พลิกด้านได้เลยเอาเอาตัวดำออกนอกได้เราไม่ไม่ต้องการเหมือนใครอยู่แล้วอันนี้ <laughs> เอาไหม
เออว่ะ ยากเลย ที่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรูปรูปรูปเราใส่ตัวดำให้พี่เบิร์ดดูล้อหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้พิงไว้ก่อนอาร์มอาร์มไม่ไม่พิงตรงนี้ไว้
ได้ครับ คือถ้าเอาเท่ไปเลยก็คือไม่ต้องเห็นโลโก้ เหมือนอเมริกาเขาแต่งแบบนี้
อ่าจะเน้นแบบธีมดำเลยจะดุกว่า อันนี้ย้ายย้ายเซ็นเซอร์ให้ด้วยอันนั้นเดี๋ยวต้องงัดอยู่ดีอาร์มเพราะว่าต้องมีเซ็นเซอร์อันนี้รถตัวท็อป
นี่เห็นไหมครับ ดุมล้อตรงกลาง จะเป็นแรดนะแล้วก็มีปั๊ม Black Rhino นะครับ ล้อก็จะเป็นเหมือนทรงกระทะหน่อยตรงกลางนะครับ ขอบขอบก็จะเป็นเหมือนลายแรลลี่ถี่ๆหน่อย ออฟเซ็ตก็อาตีไม่ง่ายหน้ายางก็จะกว้างขึ้น ผมเลือกที่น่าจะ น่าจะเอาชื่อแบรนด์น่าจะเอาเข้า คือชื่อแบรนด์มันมีสองฝั่งอยู่แล้วแต่ฝั่งนึงสีดำฝั่งนึงสีขาวอยู่ที่ว่าเราจะเอาเข้าเอาออก เราเลือกยางเป็น BFGoodrich เค โอ ทรี ตัวใหม่เลย จะได้มีเรื่องคุย ก็เป็นยาง เอ ที นะครับ ซีรีส์ Baja Champion เนาะเราจะคุ้นชินกับ เค โอ ทู ที่ขายกันมานานแล้วอยู่ใน Raptor นะครับ แล้วก็อยู่ใน Toyota จี อาร์ Sport นะครับ ตัว Hilux จี อาร์ เค โอ ทรี เป็นตัวใหม่ จริงๆ ผมเห็นลายล้อที่เปิดตัวมาสักระยะแล้ว แต่ว่าขายในเมืองนอกนะครับ ตอนนี้เริ่มกระจายของขายในร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ แล้วนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับว่า เค โอ ที ใหม่ใส่แล้วเป็นอย่างไรอ่ะก็ได้ลองใช้กัน คือโอเคน้ำหนักยางมันอาจจะหนักกว่าแบรนด์อื่นๆ เพราะว่ามันเป็น เอ ที ที่ไปใกล้กับ เอ็ม ที ละ นะครับ มันจะมี เอ ที หลาย ๆ ค่ายที่บางทีเขาจะแบบเน้น ดอกที่เรียบหน่อยนะครับ ไปทางแบบ high terrain นะครับ แต่ว่าของเราถ้าเราเลือกเกรดแบบพวก บี เอฟ เค โอ ทู เค โอ ทรี เนี่ยมันจะกระเดียดไปทาง เอ็ม ที นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของเสียงในเรื่องของมันอาจจะไม่ได้ใช้ยางที่เงียบแบบนั้นนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเงียบกว่าเดิมนะครับ ด้วยลายล้อที่มันชิดมากขึ้น แล้วก็เขาบอกว่ารีดน้ำจะดีมากขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักพอคุณเลือก เค โอ ทรี เค โอ ทู เนี่ยน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วเมื่อเทียบกับยาง เอ ที เจ้าอื่นๆนะครับที่เขาอาจจะแบบดอกอาจจะ slim กว่าหน่อย นะฮะ แต่เดี๋ยวเราไปลองใช้งานดูครับว่ายางใหม่เป็นอย่างไรแล้วแบบใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเสียงเพิ่มขึ้นไหมความแข็งของเนื้อยางเพราะว่าอะไร เค โอ ที หรือ เค โอ ทู เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยาง เอ ที ที่ทนครับดอกยางเนี่ยกว่าจะสึกเนี่ยใช้ได้นาน แต่ว่าพอมันนานแล้วเนี่ยเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับแม็กเดิมก็ยังไม่มีรอยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างมีปล่อยลมอยู่
นี่ใส่เซ็นเซอร์แล้ว จริงๆถ้าเป็นได้อะเซ็นเซอร์รถรถตัวท็อปอะส่วนใหญ่อะเขาจะต้องให้เปลี่ยนใหม่แต่พี่จะใช้วิธีการกดแล้วดึงเอาให้มันยังพอได้
อืม
ขาดค่อยเปลี่ยน มันจะเป็นติ่งยางธรรมดาเองเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เบิร์ดดูสำคัญเซ็นเซอร์คือตัวนี้
อืม อ๋อ
อ่าเซ็นเซอร์คือตัวนี้แต่ไอตัวที่ว่าเวลาที่ที่ว่าเวลาเราต้องดึงเปลี่ยนคือตัวนี้เพราะมันจะล็อกเข้าไปที่ล้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาการการดึงขึ้นไปเนี่ยเนี่ยโอกาสที่ว่าเราจะดันโอกาสฉีกขาดมันจะมีอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามันจะปิ้น
อืมครับผม
อ่ามันจะปิ้นเห็นไหมฮะพวกเนี้ย เพราะนั้นเราต้องพยายามต้องมี spare ใส่ไว้แต่ถ้าเป็นได้ก็คือบางทีลมรั่วซึมอะไรไหมต้องเปลี่ยนจุ๊บตัวนี้โดยที่เซ็นเซอร์ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแค่จุ๊บตัวนี้แต่ถ้าเขาขายยกชุดไม่กี่ร้อยก็ซื้อยกชุดคุ้มใช่
อืม
ตัวท็อปมีแล้วเดี๋ยวนี้แสดงว่าหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันดูเหมือนไม่ขาดแต่มันขาดเห็นไหม
อืม โอ้ได้ยกรถสักทีนะครับก็ได้เห็นนะครับเรื่องของกาดพลาสติกนะฮะนี่คือเขาแกะออกมาเพราะเดี๋ยวเขาจะตั้งศูนย์ล้อรถผมเดิมมันออกมาจากศูนย์มัน มันกินพวงมาลัยมันเหมือนมันไม่ center ขับแล้วเมื่อยมือก็ถือโอกาสได้ได้ปรับไปเลยแต่ชื่นชมรถมิตซูบิชิอย่างหนึ่งนะครับผมว่าเขากันสนิมมาดีมากรถผมเนี่ยโดนฝนแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ล้างนะครับจอดไว้นานเลย จอดไว้ผมไปแอฟริกาใต้มาจอดไว้หลายวันเลยนะครับน่าจะมีสองอาทิตย์ได้อะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ใช้มาตลอดนะครับรถวิ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าโล ก็จะเห็นว่าสนิมน้อยมากนะครับเป็นแค่สนิมแบบสนิมปกตินะครับสนิมเวลาที่มัน มีความชื้นอะไรเงี้ยปกติแต่ว่าดูครับภาพรวมแบบ ถอดล้อออกมาสนิมยังน้อยมากนะครับเป็นแค่คราบปกติเท่านั้นเอง เช็ดเช็ดก็ออก ผมว่าเขาเขาเขาชุบกันสนิมมาดี นี่ครับแชสซีช่วงล่างนี่ถังน้ำมันนะครับ เนี่ยชุดเพลาเห็นไหมครับว่าตัว เพลาท้ายเนี่ยเขามี ตัวถ่วงนะครับแล้วก็กันตัวคอของเพลากระแทกเห็นไหม แล้วก็ จะเห็นว่าเขาออกแบบคือรถเนี่ยชัสซียาวขึ้น เราจะเห็นว่าเขาออกแบบตัวเพลากลางเนี่ยก็คือเนี่ยฮะแขนตัวเนี้ยนะครับเป็นสองช่วงด้วยกัน ยึดจากตัวชุดเกียร์ใช่ไหมครับมีช่วงหนึ่งแหละ แล้วก็ยึดดิ่งลงมานะครับเกือบเกือบกึ่งกลางเนี่ย ที่เพลาท้าย ดูครับช่วงเนี่ยแม้ว่าตัว ไอ แกนเพลานะครับตัวที่ติดกับชุดเกียร์เนี่ย มันจะเป็นตัวที่สั้นกว่าแต่ดูนะครับมันจะไม่สั้นเกินไป เพื่ออะไรครับถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยเพลาท้ายมันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรง นะครับมันจะไม่ค่อยมีแรงอันนี้คือแบบ เขาแบ่งมาแบ่งกำลังมาค่อนข้างดีก็จะส่งกำลังไปที่ด้านท้ายดีนะครับ บางทีรถมีกำลังไม่มีกำลัง ผ่านอุปสรรคได้หรือเปล่าเนี่ยไปดูแค่แรงบิดไม่พอต้องดูในเรื่องของการออกแบบพื้นฐานพวกนี้ด้วยว่าการส่งแรงนะครับจาก เพลากลางเนี่ยนะครับระยะในการส่งมากน้อยอย่างไรแล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายก็มีผล นะฮะ บางคนบอกว่าทำไม รถเฮ้ย แรงม้าแรงบิดไม่เยอะแต่ทำไมรถมันแบบกำลังดี ก็ไล่เรื่องของชุดเฟืองเกียร์นะครับตั้งแต่ชุดเกียร์มาจนถึงเฟืองท้ายให้มันสัมพันธ์กัน จะเห็นได้เลยว่ารถไททันประหยัดน้ำมันเพราะว่ารอบต่ำทีนี้พอเราเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไปเดี๋ยวรู้ฮะว่าพอโหลดเพิ่มขึ้นใช่ไหมว่า เราวิ่งที่ความเร็วร้อยเนี่ยนะรอบเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็เวลาออกตัวด้วยนะครับว่าออกตัวเนี่ยอืดขึ้นไหม นะครับเพราะว่าโอเคถึงแม้จะบอกว่า ล้อแต่งยางแต่งถ้าเป็นสเปคเดิมสเปคชนสเปคเนี่ย ถ้าเกิด ตัว offset ล้อเท่ากัน ล้อแต่งมักจะมีน้ำหนักที่เบากว่า ยิ่งถ้าเป็นพวกแบบ lightweight นะครับกรรมวิธีในการขึ้นรูปแม็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเบา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปใส่ยางอะไรด้วยนะครับ แล้วก็คุณไปใส่แม็กขนาดเท่าไหร่ บางทีน้ำหนักแม็กเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาด แล้วก็วงล้อทั้งหมดก็รวมยางไปด้วยนะ อันนี้คือน้ำหนักยางล้อรวมกันมากขึ้นกว่าของเดิมแน่นอน แต่การที่มันมากขึ้น บางทีก็ไปสมดุลกับช่วงล่างก็โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่สมดุลก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีดไปถ่วงไปนะครับ ก็แล้วแต่เราค่อยมาปรับแก้กัน แต่อันนี้คือทรงก็ถือว่าได้อยู่ เรียบร้อยครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูทรงกัน อันนี้คือผมไม่ได้จัดทรงอะไรนะครับ ก็คือล้อและยาง ก็เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าโช้คเดิม สปริงเดิม ทุกอย่างเดิมนะครับ เพราะนั้น รถก็ยังอยู่ในทรง standard จากโรงงานก็คือท้ายอาจจะเชิดเล็กน้อยนะครับ ตามสไตล์กระบะญี่ปุ่นเนาะ ล้อนะครับ นี่ฮะ Black Rhino ครับ นี่นะครับ ยาง BFGoodrich นะตัว All Terrain KO ทรี ตัวใหม่นะครับ ไซส์ยาง สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็ Max Speed นะครับ ที่ยางรองรับก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะสำหรับยาง เอ ที ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเนาะแข็งแรงทนทานนี่คือคุณสมบัติของ เค โอ ทรี แล้วก็ยาง All Terrain จาก บี เอฟ นะครับทำไมเลือกตัวนี้คอนเซปต์ก่อนเลยให้โจทย์พี่ เอ ไปอย่างที่ผมบอกว่าต้องการเป็นสไตล์แบบออฟโรดดูแรลลี่หน่อยนะครับ ก็ลดวงรอบลงมาเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่าได้หน้ายางที่กว้างขึ้นด้วยนะครับนี่ล้อแม็กตัวนี้ผมลองชั่งน้ำหนักเทียบกับแม็กเดิมเนี่ยน้ำหนักจะมากกว่าแม็กเดิมนิดนึงประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับรวม สี่ ล้อเข้าไปก็บวกเพิ่มไป สี่ กิโลนะครับสำหรับน้ำหนักแล้วก็ตัวยางเนี่ยยังไงน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นกว่ายางติดรถอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น all terrain ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานผ้าใบ แปด ชั้นนะครับมาตรฐานนะผมใช้คำว่ามาตรฐานผ้าใบ แปด ชั้น ไม่ได้หมายความว่าข้างในมีผ้าใบ แปด ชั้น ก็คือโครงสร้างยางอ่ะเมื่อเทียบเป็น โครงสร้างผ้าใบแล้วเนี่ยมันคือ แปด ชั้นนะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่า ยางลวดลายเป็นไงบ้างตัวนี้เขาบอกว่าเสียงน่าจะเงียบขึ้นและการรีดน้ำน่าจะดีขึ้นกว่าของเดิมนะครับแต่ว่าก็ตามมาตรฐานของ all terrain เนี่ยจะให้มันไปวิ่งความเร็วสูงๆแล้วยึดเกาะดีๆเหมือนกับพวกกลุ่มที่เป็นยาง highway terrain หรือรีดน้ำได้ดีแบบยางพวกนั้นเนี่ยมันก็คนละแบบนะครับแต่ว่าตัว BFGoodrich เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบหลายคนอยากใช้กันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ราคาตัวนี้ย่อมเยานะครับเมื่อเทียบกับสมัยก่อนเราใช้ เค โอ ทู กันเนี่ยเส้นหนึ่งเป็นหมื่นนะฮะ นะครับก็ขึ้นอยู่กับไซส์ยางด้วยเนาะอันนี้ทำอะไรไปบ้างข้างหลังไม่ทำอะไรเนาะที่ปรับเนี่ยคือของเดิมผมกินซ้ายใช่ไหมครับก็มีการปรับแล้วแล้วก็ตัวนี้พอเราใส่ไซส์นี้เนาะจะเห็นว่าพอแก้มมันเพิ่มเป็น หกสิบห้า เนี่ยติดอยู่เหมือนกัน คือคืออย่างนี้เลี้ยวเนี่ยไม่ติดนะครับแต่ว่าเฉียดเหลือเกินก็มีการอ่าเขาเรียกว่า ปาดนะครับ แต่ว่าเก็บงานมาค่อนข้างดีปาดตัวบังโคลนนะครับขอบบังโคลนนิดหน่อยเพื่อที่ว่าเวลามันเลี้ยวนะครับ สมมุติว่าล้อขวา เลี้ยวออกเลี้ยวขวาไปนะครับขอบจะได้ไม่ต้องไป ไปชนนะครับโอเคเวลาขับเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเวลาไปเลี้ยวสุดๆนะครับแล้วไปกระแทกหรือว่าไปเจอเนินที่มันบั๊ม นะมันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะ โดนได้บ้างฉะนั้นบอกไว้เป็นความรู้นะครับใครที่ใช้ Triton ถ้าอยากจะจัดทรงนะครับอาจจะไม่ได้ไปอัปเกรดช่วงล่างอยากได้ล้อไซส์นี้แม็กนะครับก็เป็น Black Rhino นะครับยางเป็น BFGoodrich แบบผมนะครับ ก็จะได้รู้ข้อจำกัดแต่ถ้าหากว่าบางคนบอกฉันเปลี่ยนช่วงล่างอยู่แล้วก็ยกขึ้นไปเลยยกขึ้นก็จบยกสักนิ้วหนึ่งก็น่าจะได้อยู่นะครับเปลี่ยนไอตัวปีกนกบนก็น่าจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ถ้าเกิดจะไม่เอาแบบเดิมๆเนาะแต่อย่างผมคือจัดทรงให้ดูก่อนถ้าใครแบบว่ามีงบแค่ล้อแค่ยางเนาะก็เตรียมไว้ครับก็ หลายหมื่นบาทอยู่ <laughs> อันนี้อันนี้ ผมจ่ายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบว่าเอ้ย ได้ของฟรีไม่ใช่นะครับนี่ผมจ่ายก็เลือกแล้วก็คุยเรื่องของคอนเซปต์รถนะครับตอนแรก ก็มีให้เลือกอย่างโตโยนะครับ Open Country ลังเลเหมือนกันเพราะว่าโตโยก็ได้เรื่องของน้ำหนักยางที่เบากว่าแล้วก็ เรื่องของความนุ่มนวลนะครับน่าจะดีกว่าแต่ว่าผมมองว่า Triton เนี่ยมันเป็นรถที่นุ่มอยู่แล้วแล้วก็ เค โอ ทรี เนี่ยบ้านเราเพิ่งทำตลาดกันจริงจังช่วงนี้หลายๆอู่นะครับหลายๆร้านที่เป็นร้านช่วงล่างเนี่ยก็เริ่มที่จะมีสต็อกของ เค โอ ทรี แล้วเพราะว่าเริ่มที่จะผลิตในประเทศแล้วคนก็น่าจะ อยากรู้ข้อมูลว่าใส่แล้วอาการเป็นอย่างไรนะครับก็จะได้เล่าให้ฟังและอย่าง Triton เนี่ยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วสำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้เป็น MIVEC ด้วยของเดิมเนี่ยวิ่ง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรแต่ทำได้อยู่แล้วสำหรับล้อยางเดิมของใหม่น้ำหนักยางล้อเพิ่มขึ้นแล้วกินน้ำมันเท่าไหร่แล้วพอมาใส่ บี เอฟ ด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะได้แชร์ให้ฟังว่า อ๋อพอผมมาใส่แล้วนะครับกินน้ำมันเป็นอย่างไรยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ขับจริงจังนะครับแต่ว่าขับออกมาจากในช่องจอดนะครับแล้วก็ไปลองรถมากับพี่เอเนี่ยพี่เอยังชมเลยว่าโหรถขับดีนะไททันที่ขับดีเท่านั้นไม่พอครับผมรู้สึกได้เลยว่ารถนิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะหน้ายางกว้างขึ้นแม้ว่าน้ำหนักยางจะเพิ่มขึ้นแต่กลายเป็นว่าตอนแรกห่วงว่ามันจะดีดอาการดีดยังมีอยู่บ้างนะครับแล้วก็อาการกระทั้นของตัวยางที่มันแข็งแรงแต่ว่าพอมันแข็งแรงเนี่ยเวลาที่รถเข้าโค้งยุบตัวเนี่ยมันไม่ได้ยุบจนรู้สึกว่ายวบ นะครับเมื่อเทียบกับของเดิมนะครับของเดิมเนี่ยเข้าโค้งดีอยู่แล้วแต่ว่าด้วยโครงสร้างยางที่มันไม่ได้แข็งแรงเท่ากันกับ เค โอ ทรี อะครับมันก็เลยทำให้พอเราใส่ตัวนี้เข้าไป โอเคเลยรู้สึกว่ารถเนี่ยมีอาการที่ยุบตัวแล้วอยู่เนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมจากของเดิมที่ดีอยู่แล้วอันนี้คือดีขึ้นนี่คือแบบช่วงล่างเดิมๆยังไม่ได้มีการปรับอะไรเลยสำหรับผมนะครับความนุ่มนวลอาจจะหายลงไปสักเล็กน้อยแต่ว่าได้ความนิ่งได้อาการดีดที่ลดลงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังโอเคไม่แข็งไม่กระด้างพวงมาลัยนิ่งขึ้นเพราะว่าตัวหน้ายางนะครับที่กว้างขึ้นมันเต็มพื้นมากขึ้นนะครับแล้วผมก็มองว่าภาพรวมเลยหน้าตาไททันนะครับที่หลายคนอาจจะแบบไม่ถูกจริตนะเห็นด้วยนะครับว่าผมก็มองตามความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ซึ่งพอมาใส่ ล้อนะสไตล์แบบนี้แล้วก็ Black Rhino เนี่ยแบรนด์เขาดังอยู่แล้วในอเมริกาผมชอบถูกใจตรงที่ว่า ไม่เหมือนใคร คนไทยใส่น้อย แล้วโอกาสที่คุณจะใส่ Black Rhino ลายเดียวกันเนี่ยมันยิ่งน้อยไปอีกนะฮะ ฉะนั้นถ้าจะหาของชอบลายนี้หรือว่าคุณใช้รถค่ายอื่นอยู่จะเป็น Ford เป็น Hilux เป็น D-Max Nissan Navara หรือ เอ็ม จี Extender หรือเป็นพวกกลุ่ม พี พี วี ก็เลือกได้นะ Black Rhino ไม่ได้มีแค่ Max หก รูน็อตของพวกกระบะเท่านั้น พวกที่เป็น เอส ยู วี Monocoque ก็มีพวกแบบใส่ ซี อาร์ วี อะไรเงี้ย ลองมาดูลวดลายกันได้นะครับว่าถูกใจไหมสีไม่ได้มีแค่สีดำบางคนบอก Black Rhino กลัวมันจะมีแต่สีดำสีทอง สีขาวมีไปดูได้ในเว็บไซต์แล้วก็หาตัวแทนจำหน่ายที่เขาสามารถสั่งของหรือว่ามาลองติดต่อที่พี่เอก็ได้นะครับ Top Power บางแสนชลบุรี อยู่ติดถนนเส้นเมนเลย ภาพรวมโอเคไหม ถือว่าพอใจแล้วก็โจทย์ที่ให้ทีแรกคือ คือให้มันเนี่ยเต็มซุ้มแต่ไม่ล้น ได้ดั่งใจเลย แล้วก็ไม่ต้องไป fitting ไม่ต้องไปลองนานนะครับ ล้อตัวนี้ใส่กับยางไซส์นี้แล้วพอดีเลย เป็นอย่างที่ตัวเองคิดไว้เลย คือรถบางรุ่นเนี่ยมันจะล้นนิดๆ แต่อันนี้คือเป๊ะ เพราะของเดิมเนี่ยพอตัว Athlete มันมีซุ้มใช่ไหมรุ่นปกติ Ultra อย่างเงี้ยไม่มีซุ้ม ยางเดิมจากโรงงานจะพอดี เพราะฉะนั้นพอคุณไปเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนล้อ มันจะล้นมาหน่อย แต่พอตัว Athlete มีซุ้ม จบเลยนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะฮะตะขิดตะขวงใจกับไอ้สติ๊กเกอร์แล้วกันจะลอกหลายรอบแล้ว ลืมทุกทีนะครับ ดูด้านท้ายก็ได้ทรงนะครับ แล้วก็พอเป็นลาย เค โอ ทรี นี่แบบเนี่ยว่ะเอาเรื่องว่ะ ถูกใจ นี่